สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคอมมานโดเพราะมุ่งมั่นตั้งใจจึงมี story เครื่องดื่มคอมมานโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำหากเราจะถามถึงนักฟุตบอลชาวเอเชียที่เก่งที่สุดณเวลานี้คงจะมีคำตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าจะเป็นซนเฮืองมินด้วยผลงานของเจ้าตัวที่จากที่ผ่านมาคงจะไม่มีข้อโต้แย้งในความสามารถของผู้ชายคนนี้แต่กว่าที่เขาจะมีวันนี้ได้มันไม่ง่ายและตีซนเฮืองมินนะครับจะมีวันนี้ไม่ได้เลยหากไม่มีพ่อของเขาที่คอยเคี่ยวเข็นอย่างหนักตามแบบฉบับของคนเกาหลีเรื่องราวชีวิตของซนเฮืองมินต้องผ่านอะไรมาบ้างเขาต้องใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจขนาดไหนทุ่มเทแรงกายให้สุดและไม่เคยคิดจะหยุดทำขนาดใดขอบสนาม STORY ชวนคุณมาร่วมติดตามเส้นทางของเขาได้ตอนนี้เลยครับ ชีวิตวัยเด็กของตีซอนนะครับแทบจะลืมช่วงเวลาแห่งความสุขกับการเที่ยวเล่นแบบเด็กคนอื่นไปได้เลยเขาเกิดมาในครอบครัวที่มีพ่อเป็นอดีตนักฟุตบอลอาชีพและเคยติดทีมชาติเกาหลีใต้ชุดบีซองอึงจองพ่อของเขานะครับได้ถ่ายทอดเรื่องราวของนักฟุตบอลให้ซนเฮืองมินตั้งแต่วัยเยาว์เอาเป็นว่าพอเริ่มจำความได้เขาก็เล่นฟุตบอลเป็นแล้วซึ่งอย่างที่รู้กันถึงความเอาจริงเอาจังตามแบบฉบับคนเกาหลีในตอนที่ซนเฮืองมินอายุประมาณ10ขวบพ่อของเขานะครับให้เขาซ้อมด้วยการเดาะบอลนานถึง4ชั่วโมงซึ่งเขาทำมันจนขนาดที่ว่าดวงตาที่คอยจ้องมองฟุตบอลตลอดเวลาเกิดภาพซ้อนจนกระทั่งลูกตาแดงก่ำเพราะว่ามีเลือดออกในตาซึ่งเรื่องนี้นะครับผมซนเฮืองมินเคยเล่าถึงเหตุการณ์นั้นว่า ผมเคยแบบว่าเตะบอลนาน4ชั่วโมงครับแล้วก็แบบผ่านไป3ชั่วโมงนะผมเห็นลูกบอลลอยเป็น3ลูกเลยครับเห็นพื้นเป็นสีแดงผ่านดวงตาที่แดงก่ำเลยผมบอกเลยว่าผมเหนื่อยมากความจริงจังของพ่อเขาที่จะผลักดันให้ซนเฮืองมินเอาดีในเส้นทางฟุตบอลให้ได้ไม่จบเพียงเท่านี้ในตอนที่เขาอายุ 10 ถึง 12 ขวบพ่อตีซอนถึงกับขนาดไปสมัครเป็นโค้ชฟุตบอลในโรงเรียนที่ซนเฮืองมินเรียนอยู่เรียกได้ว่ากะจะเคี่ยวเข็นกันแบบเข้มข้นสุดๆเลยก็ว่าได้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการมีพ่อเป็นโค้ชมันทำให้เขายิ่งต้องซ้อมหนักขึ้นหนักขึ้นและจริงจังกว่าคนอื่นเสมอเขาไม่สามารถจะทำเป็นเล่นได้แม้แต่วินาทีเดียวตลอดเวลาในการซ้อมเขาต้องตั้งใจทำมันเสมอและต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเป็นอีกเท่าตัวเพราะว่ามีพ่อที่คอยจ้องมองอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงจุดนี้นะครับซนเฮืองมินได้ย้อนความหลังเอาไว้ว่า ผมจำได้ว่าตอนนั้นเราทุกคนจะต้องแบบเดาะบอล40 นาทีแล้วเวลาคนอื่นทำลูกตกเนี่ยพ่อจะไม่ว่าอะไรเลยครับแต่ทันทีที่ผมทำตกเนี่ยเขาจะให้เราทุกคนเริ่มต้นกันใหม่และก็เข้าใจว่าเป็นเพราะผมนะเป็นลูกชายเขาเขาทำพลาดใช่ผมว่ามันยากมากเมื่อคุณคิดย้อนกลับไปแล้วมันดูตลกแต่มันเป็นวิธีที่ถูกต้องฟุตบอลในโลกของซนเฮืองมินในวัยเด็กมันไม่สนุกสักเท่าไหร่เพราะพ่อของเขาให้ทุ่มเทไปที่การซ้อมเพียงอย่างเดียวเขาไม่เคยลงแข่งเลยสักครั้งเพราะว่าพ่อของเขามองว่าการแข่งขันในวัยเด็กเป็นการทำลายศักยภาพของเด็กเพราะว่าใช้งานกล้ามเนื้อมากเกินไปซึ่งกว่าพ่อของเขาจะให้เขาลงเล่นในเกมแข่งขันต้องรอจนถึงอายุ14 ปี ซึ่งแม้ว่าสิ่งที่พ่อเขาทำมันจะดูหนักไม่น้อยสำหรับเด็กคนหนึ่งนะครับแต่ทว่าเขาก็ตั้งใจทำมันอย่างดีเสมอมาซึ่งมันก็ทำให้เขากลายเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงไปโดยปริยายเพราะสิ่งที่พ่อเขาปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กซึ่งนอกเหนือจากความเข้มข้นในเรื่องของฟุตบอลแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่พ่อเขาพร่ำสอนอยู่เสมอนั่นคือเรื่องของการใช้ชีวิตพ่อของเขาเคยสอนไว้ว่าไม่ควรแต่งงานจนกว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลเพราะว่าการมีครอบครัวจะทำให้เขาโฟกัสไปที่ครอบครัวมากกว่าการทุ่มเททุกสิ่งเพื่อฟุตบอลซึ่งจนถึงตอนนี้นะครับผมตีซงอายุ 28 ปีแล้วก็ยังไม่แต่งงานหรือมีแฟนที่คบหากันอย่างเป็นตัวเป็นตนถึงแม้จะมีข่าวเคยเดทกับซูเปอร์สตาร์ชาวเกาหลีอยู่บ้างต้องบอกว่าทุกเรื่องที่พ่อของเขาปลูกฝังเสมอมาแน่นอนแหละครับว่ามันอาจจะดูเข้มงวดจนน่าอึดอัดแต่ทุกสิ่งที่ซองอึงจองผู้เป็นพ่อมอบให้เขามันล้วนเป็นสิ่งที่ดีและทำให้ซองเฮืองมินประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนี้หากพ่อของเขาไม่เข้มงวดตั้งแต่เด็กในเส้นทางฟุตบอลนะครับผมซองเฮืองมินก้าวสู่การเป็นนักเตะอาชีพโดยการเป็นเด็กฝึกในอะคาเดมี่ของ FC โซก่อนที่ในวัย 16 ขวบจะมีโอกาสเดินตามความฝันในการไปค้าแข่งยุโรปโดยการเป็นเด็กฝึกของฮัมสบุกเล่นกับทีมระดับเยาวชนอยู่ 2 ปีก่อนที่ในปี 2010 จะถูกดันขึ้นไปเล่นกับทีมชุดใหญ่ในซีซั่นแรกกับฮัมบูร์กนะครับพี่แกก็เริ่มฉายแววเก่งออกมาได้อย่างโดดเด่นโดยสามารถทำประตูแรกได้ในเกมกับโคโลนซึ่งประตูดังกล่าวนะครับทำให้เขาทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของฮัมบูร์กที่ยิงประตูได้ในเกมบุนเดสลีกาตีซองนะครับผมเล่นให้กับฮัมบูร์กอยู่ 3 ปีซึ่งฝีเท้าของเขาก็ต้องบอกว่าเก่งขึ้นทุกปีทำให้ทีมใหญ่อย่างเลเวอร์คูเซ่นต้องควักเงินกว่า 10 ล้านยูโรคว้าตัวเขามาร่วมทีมในปี 2013 ซึ่งการเล่นไปอยู่ทีมใหญ่อย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเบียดแย่งตัวจริงของเขาแต่อย่างใดแต่กลับกันพี่แกสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็วและการอยู่กับทีมใหญ่ๆนะครับมันยิ่งช่วยให้ตีซองยกระดับฝีเท้าให้เก่งขึ้นไปอีก 2 ปีในการค้าแข่งกับทีมห้างขายยาตีซองยิงไปถึง 29 ประตูรวมทุกรายการซึ่งมันทำให้ทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปต่างต้องหันมามองและก็ส่งผลให้ตัวเขานะครับมีข่าวกับหลายๆทีมก่อนที่ท้ายสุดจะเป็นสเปอร์ในยุคของมาริซิโอ โปเชตติโนยอมทุ่มเงินกว่า 30 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในปี 2015 ซึ่งการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกของตีซองนะครับในช่วงแรกมันเต็มไปด้วยคำครหาว่าการที่เขาย้ายมาเป็นเรื่องของการตลาดเกาหลีซะมากกว่าแต่ทว่าเมื่อถึงเวลาที่เขาได้โชว์ผลงานในสนามนะครับคำปรามาสที่เคยมีก็เริ่มจางไปแม้ว่าในซีซั่นแรกกับสเปอร์เขาจะยังไม่ได้ลงเป็นตัวหลักของทีมลงเป็นตัวจริงบ้างสำรองบ้างแต่รวมๆแล้วก็ได้ลงเล่นในเกมลีกไปถึง 28 เกมฝากผลงาน 4 ประตู 4 แอสซิสต์ซึ่งก็นับว่าเป็นผลงานที่ไม่แย่อะไรเข้าสู่ซีซั่นที่ 2 ในพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้แล้วพี่แกก็ยังพัฒนาร่างกายแข็งแกร่งทำให้ฝีเท้าของเจ้าตัวนะครับยกระดับขึ้นอย่างก้าวกระโดดกลายเป็นนักเตะคนสำคัญที่โปเชตติโนเลือกใช้งานเกือบทุกเกมซึ่งผลงานของเจ้าตัวก็ยังบอกว่าโหดสัตว์เอามากๆยิงทะลุหลัก10ประตูขึ้นไปในทุกปีจนถึงตอนนี้แม้สเปอร์จะเปลี่ยนโค้ชเป็นนูโนเอสปิริซานโตแต่ทว่าซองเฮืองมินยังเป็นคนสำคัญที่สเปอร์จะขาดไปไม่ได้ซึ่งมันก็เป็นคำตอบที่ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกแล้วว่าเขาเป็นของจริงหรือไม่เพราะผลงานที่ยิงให้สเปอร์ทะลุ100ประตูรวมทุกรายการมันเป็นคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาเป็นของจริงทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของตีซองซึ่งบอกได้เลยว่ากว่าที่เขาจะมีวันนี้มันไม่ง่ายและต้องใช้ความพยายามความอดทนและทุ่มเทกับฟุตบอลที่เขารักกว่าที่จะกลายมาเป็นนักเตะระดับโลกได้ในวันนี้เพราะว่าคนเรามีความพยายามมากพอมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากพอคุณเองก็สามารถสร้าง story บทใหม่จากการทุ่มให้สุดไม่หยุดทำได้เหมือนกันแหละครับ และนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วชอบใจโปรดกดหัวใจกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคอมมานโดเพราะมุ่งมั่นตั้งใจจึงมี story เครื่องดื่มคอมมานโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ